สวัสดีค่ะ ช่องย่าจ๋าพาปลูกนะคะ วันนี้ย่าจ๋าก็มาอัปเดตการทำงานขุดโคกหนองนา ของ ย่าจ๋าพาปลูกนะคะ ขุดโคกหนองนา ก็วันนี้แมคโครเขาก็ เอารถมาช่วยหนึ่งคันนะคะ คันเดิมสีส้มอยู่ตรงนู้น สีส้มนะคะ อยู่ตรงนู้น ก็คือรอเปลี่ยนอะไหล่วันพุธนะคะ แล้วก็เอาคันใหม่มาสีเหลือง มาสำรอง ใช้ก่อนนะคะ ตอนนี้ปู่ก็นู่นเดินไปคุยกับเจ้าของงานอยู่ตรงนู้นใต้ต้นตาลนู่นนะคะ ตรงที่ร่มๆเนี่ยค่ะ ก็ทำงานนะคะ วันนี้คาดว่า สระลูกนี้ด้านล่างน่าจะขุดเกือบเสร็จนะคะ เพราะว่า พอเขาได้ลงมือทำแล้วเนาะ มันก็งานก็จะเดินไปเรื่อยๆ เพราะว่าถ้ารถไม่มีปัญหานะน้องคนขับเขาขยันอยู่แล้วค่ะเขาทำตลอด พักกินข้าวแล้วก็มาทำบางทีก็ทำยันมืด นะคะ ก็ขุดวันนี้ก็งานเดินไปเยอะเลยค่ะ เช้านี้ตอนนี้10 โมงกว่าแล้วค่ะเดี๋ยวจ๋าออกมากว่าจะทำอะไรเสร็จ นะคะน้ำก็เริ่ม มีก็เหมือนเดิมพอถ้าเกิดเราขุดกระจายออกไปน้ำมันก็จะกระจายออกไปเรื่อย ก็ประมาณนี้นะคะ วันนี้ก็อัปเดตนะคะ วันที่ 27 มิถุนายน 2565 นะคะ อัปเดตการขุดของแมคโครนะคะ ค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ จากที่ย่าจ๋าถ่ายไปเมื่อกี้นะคะ ผ่านไปแค่ไม่เท่าไหร่แมคโครเขาก็เริ่มทำงาน ลงมาขุดไปเรื่อยๆนะคะ ขยายก้นบ่อให้มันลึกให้มันกว้างขึ้นนะคะ ความลึกยังไม่ได้ค่ะ ความกว้าง เอาความกว้างก่อน แล้วก็ค่อยมาทำเป็นลึกเป็นสะดือน้ำนะคะ ก็อัปเดตกันให้ดูเรื่อยๆนะคะ ก็ดินเยอะมากเลยค่ะ ย่าจ๋าจะให้เขาโกยดิน ไว้ทำ แปลงเพาะปลูกอยู่นะคะ เดี๋ยวรอให้เขาถมกลบพื้นที่ให้เสร็จก่อน เดี๋ยวถ้าเขาถมกลบเสร็จปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวย่าจ๋าจะบอกให้เอาดินไปโกย ไปเอาหน้าดินกองไว้แถวแถวต้นตาลนะคะ กองไว้สักกองใหญ่ๆเพื่อย่าจ๋าได้ใช้งานเยอะอยู่แล้ว จะได้ไม่ต้องมาขุดเพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยวค่อยมาปรุงแล้วหมักไว้จนกว่าย่าจ๋าจะมาทำที่นี่ก็ พอดีแหละ ก็หมักได้ที่เดี๋ยวเอาขี้วัวขี้ไก่มาคลุกไว้ ค่ะ คลิปนี้ก็ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ อัปเดตให้ดูวันนี้ก่อนค่ะ เดี๋ยวมีอะไรคืบหน้ามากกว่านี้ พรุ่งนี้น่าจะคืบหน้ามากกว่านี้ เดี๋ยวยายจ๋าจะมาอัปเดตให้ดูอีกความคืบหน้าวันนี้ก้นบ่อความกว้างน่าจะได้ค่ะ คิดว่านะ คงจะเอาดินตรงเกาะเนี่ยค่ะ ขึ้นไปหมดเลย วันนี้น่าจะได้งานหมดเลย เพราะว่าถ้าเกิดเขาเอาดินตรงนี้ขึ้นไปหมดเสร็จปุ๊บ เขาก็จะเอาแมคโครมายืนตรงนี้ แล้วก็โกยดินขึ้นไปตรงนี้ขึ้นไปกองนะคะ ก็จะเป็นกองภูเขาอยู่ตรงนู้นนะคะ ก็จะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะ วันนี้วันจันทร์ อังคารพุธรถคันนู้นถึงจะได้เปลี่ยนอะไรนะคะ ก็ วันนี้ก็ใช้คันนี้ไป2 วัน ค่ะ อัปเดตให้ดูก่อนค่ะ ลองกระโดดลงไปในน้ำสิ โห อ่ะลงคลิปให้ดูเดินเซตุปัตตุเปแล้วเนี่ย แค่เดินแค่นี้ก็กระเพกแล้ว เดี๋ยวอัปเดตให้ดูกันใหม่นะคะเดี๋ยว ร้อนค่ะกลางแดดเดี๋ยวโทรศัพท์ก็ร้อนเดี๋ยวก็ตัดอีก ยืนคุมงานหน้าที่คุมงานไป ถ้ายืนอยู่อย่างนี้แหละทั้งวันจนกว่าจะเย็นรถแมคโครพักกินข้าวก็ให้ปู่ยืนรอดูอยู่อย่างนี้แหละ เนี่ยค่ะจะตัดอีกแล้วโทรศัพท์ร้อนค่ะอากาศร้อนมากค่ะ